แนะนำหุ้นเด่นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้เราก็เลือกหุ้นเด่นมา ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเป็นตัว CENTEL นะครับ ก็ลุ้นข่าวดีนะครับดีลเข้าซื้อธุรกิจอาหารนะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการบันทึกเข้ามากำไรเข้ามาในช่วง quarter ที่ สี่ ได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของโครงการเที่ยวดีมีคืนนะครับที่จะทำให้ในเรื่องของจำนวนผู้พักเนี่ยในโรงแรมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นตัว จี เอฟ พี ที นะครับ จี เอฟ พี ที เราก็มองว่าไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับกำไรก็น่าจะปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับจากเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวข้าวโพดเองหรือว่าตัวกากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ในแง่ของ valuation เองเนี่ยก็ยังน่าสนใจเทรด พี อี แค่ ห้า เท่าเท่านั้นเองนะครับตัวถัดมานะครับเป็นตัว Maguro นะครับซึ่งเราก็เลือกเป็นหุ้นเด่นต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วที่ได้ performance ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแน่นอนไตรมาสสามเนี่ยเดี๋ยวประกาศงบและกำไรน่าจะ new high นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพวกร้านอาหารที่เปิดมาใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่ายังได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับตัวถัดมานะครับเป็นตัว Z นะครับสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับคิดว่าตอนนี้ในเรื่องของยอดการผลิตรถยนต์เนี่ยก็มีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับ Z เองเนี่ยก็ performance เขาก็ยัง outperform จากกลุ่มได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวเงินปันผลนะครับ dividend yield เนี่ยสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัว เอส ซี จี พี นะครับกำไร คิว สาม เนี่ยก็ออกมาดีแล้วนะครับกำไร คิว สี่ ก็น่าจะมีโอกาสดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับจากอานิสงส์ในเรื่องของราคาขายเฉลี่ยนะครับของตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นขณะที่ต้นทุนนะก็ยังทรงตัวจากไตรมาสก่อนอยู่นะครับแล้วก็เป็นช่วง high season ด้วยนะครับกำไร คิว สี่ ก็น่าจะยังดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็นี่คือ ห้า หุ้นเด่นนะครับจากทาง DAOL นะที่เราเลือกมานะครับยังไงติดตามคลิปดีๆใหม่ๆนะจากทาง DAOL ได้เพิ่มเติมนะครับ